ในวันนี้ ผมเองในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ ฝ่ายเจ้าสาวก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ได้กรุณาเสียสละเวลา การรับ ขวัญนาค ขอแสดงความยินดีขอบคุณ
มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับส่งมอบให้คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวนะครับ ครับทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดเลยครับสินสอดทองมั่นด้วยทั้งหมดเลย
ใส่ว่ามีอะไรต้องเปิด
เอามาครับมา มาครับ เอารับข้างก่อน ครับ อันสุดท้ายนะครับเมื่อคุณพ่อรับแล้วนะครับส่งให้คุณแม่คุณแม่ยก ครับเดี๋ยวท่านก็จะเจิมเจ้าบ่าวนะครับ ครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งหันหน้าเข้าหากัน ครับเจ้าสาวกราบขอบพระคุณเจ้าบ่าวหนึ่งครั้งด้วยแบมือครับ และเจ้าสาวมีอะไร ครับคุณพ่อคุณแม่นะครับมีอะไรที่จะให้โอวาทลูกนะครับให้พรลูกเชิญก่อนครับ กล่าวให้พรลูกก่อนให้โอวาทลูกก่อนเชิญครับ ตระกูลแก่นจรัสและตระกูลที่เกี่ยวข้องนี้นะครับได้อบรมกุลบุตรกุลธิดานะครับให้
ลูกนะ มีปัญหาอะไรก็คิดถึงวันนี้ให้มากที่สุด พ่อกับแม่รักลูกทั้งสองมากๆเลย ขอพระเจ้าอวยพร
สุภาหรือวุฒิกุลนะครับ
ฝ่ายชายก็ต้องดูแลญาติฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงก็ต้องดูแลญาติฝ่ายชาย
ลุงทอดทิ้งโกยสมบัติโบราณนะครับ ซึ่งเป็นลุงของคุณลุงและคุณป้าของเจ้าสาวนะครับจากผู้นี้นะครับ คุณ